สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับของพระอาจารย์อ๊อดวัดสายไหมนะครับผมองค์นี้เป็นเนื้อ ทองทิพย์นะครับผมเนื้อทองทิพย์ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผม วัตถุมงคลของพระอาจารย์อ๊อดวัดสายไหมนะครับเป็นวัตถุมงคลที่ป้องกันภัยให้โชคลาภนะครับ มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับยิงไม่ออกถูกหวยรางวัลที่1อะไรเงี้ยเยอะแยะเลย ครับนี่เป็นด้านหลังนะครับผมหายากแล้วนะครับผม สร้างตั้งแต่ปี 2550 ปัจจุบันปี 2565 ผ่านมาแล้ว15 ปีนะครับเหรียญนี้เหรียญรุ่นแรก อาจารย์อ๊อดพระอาจารย์อ๊อดท่านก็โด่งดังมาจากตะกรุดนะครับตะกรุด ลูกปืนนะครับเกิดอุบัติเหตุ เกิดยิงกันคงกระพันชาตรีไม่เข้าเหนียวนะครับผม ตอนหลังวัตถุมงคลท่านก็ออกมาทางโชคลาภด้วย นะครับ ทำมาค้าขายได้โชคได้ลาภกันก็เลยนิยมบูชาเช่าบูชากันเยอะ นะครับตรงนี้ร้านมีเหรียญเดียวนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ